ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะทุกๆท่าน สำหรับความเป็นไปของการรับประทานอาหารเจเนาะการรับประทานอาหารเจเนี่ยทุกๆปีเราก็จะจัดงานเพื่อเชิญชวนทั้งชาวบ้าน มารับปิ่นโตก็ดีหรือว่ามารับประทานซึ่งเราก็จะเปิดโรงทานนะคะ เทศกาลกินเจ เราจะมีกันตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนเก้าถึงวันที่เก้าเดือนเก้าตามปฏิทินจีนนะคะซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ด ถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะคะสำหรับปีนี้นะคะก็ เราก็จะมีการป้องกันอย่างเต็มที่นะคะซึ่งทางมูลนิธิก็จะมีการเว้นระยะห่างแล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิซึ่งเราก็มีหน่วยกู้ภัยนะคะน้องๆกู้ภัย วันนี้ก็เป็นแสงธรรมนะคะมาช่วยเรา วัดอุณหภูมิแล้วในโรงอาหารนะคะเราจะเว้นระยะห่าง และเราก็จะประชาสัมพันธ์ว่าเราจะขออนุญาตนะคะในปีนี้นะคะให้เฉพาะท่านที่ถือศีลและรับประทานอาหารเจกินจริงๆนะคะนุ่งขาวห่มขาว เข้ามารับประทานอาหารเจนะคะก็เลยบอกว่ายังไงก็ต้องทำให้เต็มที่ป้องกันเต็มที่นะคะสำหรับปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นท่านที่มารับประทานอาหารเจรับรองความปลอดภัยนะคะ และในเวลากลางวันนะคะเราจะมีพิธีทางศาสนานะคะซึ่งจะมีสวดมนต์นะคะวันละห้าเวลาด้วยกันนะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านสาธุชนเข้ามาได้นะคะซึ่งเราก็เว้นระยะห่างกันเต็มที่นะคะ